อีแปะกำลังสิเปิดเหล้า Glögg Glögg Glögg
This I never drink.
Glögg ลูกชายให้มานะคะ ปีนี้เหล้าฮ้อนนะคะ
I
กินในเทศกาลของ คริสต์มาสหรือช่วงที่เป็นหิมะนะคะหน้าฮ้อนหน้าหิมะนะคะเรานี่จะเป็นเหล้าฮ้อนนะคะ ตัวนี้มีทั้งหมด15ดีกรี15%นะคะมี เหล้าอยู่15%เทออกมาแล้วก็จะอุ่นให้มันฮ้อนนะคะ แล้วมาเบิ่งน้ำเหล้าสีเหล้าจะเป็นสีแดงเหมือนกันทุกยี่ห้อนะคะ แต่จะแตกต่างกันที่ความอร่อยและก็เครื่องเทศและก็ส่วนผสมที่เขาผสมเนาะจ้ะ เขาจะอุ่นให้มันฮ้อน Behöver inte koka så mycket bara varm
Nej, bara.
อันบ่จำเป็นจะต้องต้มให้มันฮ้อนแห้งนะคะบ่ต้องให้มันเดือดนะคะ แค่เอา ให้มันอุ่นๆนะคะให้มันออกฮ้อนๆแน่อุ่นๆแน่ก็แค่นั้นนะคะ ในการต้มเหล้า Glögg หรือว่าอุ่นเหล้า Glögg ในการกินสำหรับเหล้าตัวนี้เหมาะที่กินในหน้าหนาว
If you koka mycket, alcohol, psh.
อ๋อพ่อใหญ่ว่าคันจะต้มหลายๆต้มแห้งๆน้ำเดือดๆแอลกอฮอล์มันสิหนีหมดนะคะ เขาสิเหล้าตัวนี้เขานิยมอุ่นให้มันร้อนๆให้มันอุ่นแน่ออกร้อนนะคะเพราะมันร้อนก็เอาเลยบ่ต้องให้มันเดือดนะคะ แล้วก็จะกินเพื่อให้ความอุ่นในร่างกายนะคะบ่จำเป็นจะต้องกินในคริสต์มาสแต่จะกินกันส่วนมากในหน้าหิมะ สำหรับคนที่ออกไปตกปลาอุ่นร้อนๆใส่ในกาน้ำร้อน หรือว่าใส่ในกระป๋องกาแฟ
And if you koka vodka själv,
อืม
you have something, koka mycket,
เออ
alcohol go up
อีหยังก็สร้างเถอะ แอลกอฮอล์น่ะ
and go and kyl, it comes some water again.
อืม
Oh, take under.
เออ
<laughs>
เพิ่นบอกว่าคันต้มแอลกอฮอล์ถ้ามันเดือดมันก็แอลกอฮอล์หนีหมดแหละ ตัวนี้เขาจะต้มแล้วก็จะต้มให้มันอุ่นอุ่นให้มันร้อนแล้วเขาจะเทใส่ในกาน้ำร้อน หรือกระป๋องที่ใส่กาแฟนะคะ เอาออกไปในช่วงตก มายืนบังข่อยอีกแหละ ในช่วงตกปลา ในทะเลน้ำแข็งหรือ บ่จำเป็นต้องตกปลาก็ได้ค่ะสำหรับคนที่ออกไปหากินเหล้าหรือไปหาย่างเล่นข้างนอกอยากได้ความอุ่นก็นี่แหละค่ะพกไปได้เลยใส่กระป๋องใส่อันที่เขาเก็บกาแฟไปยกให้นำทางนะคะ เป๊กกินย่างไปก็เป๊กกินไปนำก็ได้แล้วแต่ตามอัธยาศัยนะคะ แต่ถ้าพูดถึงตามหลักจริงๆเขาก็จะกินในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะนี่แหละจ้ะมันให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ ต้มได้แต่ห้ามเดือดนี่กำลังร้อนพอร้อนก็เอาเลยนี่ค่ะ ลักษณะของมันกำลังขึ้น ตา ก้นหม้อกำลังสิฟด พ่อใหญ่ว่าห้ามต้มโดนต้มโดนมันสิอันนั้นแอลกอฮอล์สิหนีหมดแน่เมืองแหน่มันเสร็จไปค่ะแต่สูบยาพี่อารมณ์อยู่หั่นล่ะ เดี๋ยวโอเคอะนะ
Titta nu.
อีกจักหน่อยเพิ่นว่า เอาแต่มันขึ้นตาตุ่มแค่นิดเดียวก็รินได้เลยนะคะ ก็กินได้เลยนะคะ อันนี้เป็นแก้วที่สองแล้วนะคะ แก้วแรกแม่น้อยบ่ได้มาต้มให้แก้วแรกนี่กินอันที่เหลือของปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวสิไปซื้อไว้ให้ลูกอยู่สิซื้อเอาไปให้อีบีบีอยู่จักสองขวด เพราะว่าถ้าบ่ซื้อช่วงนี้เดี๋ยวหมดหน้าหนาวสิบ่มีเพราะแม่น้อยสิกลับเมืองไทยช่วงหน้าร้อนนะคะ ซื้อไปไว้ให้ลูกอยากให้ลูกซิม ไม่เป็นการสนับสนุนในการลูกดื่มเหล้าแต่แม่น้อยจะสอนลูกว่า กินไปโลดอยากกินแต่ครองสติให้ได้มึงฮู้ว่ามึงเมาค้างแล้วมันก็บ่อยากเองนั่นแหละ บ่ห้ามค่ะ กินเลย
Var försiktig med det.
ลูก ลูกกับแม่กินนำกันได้บ่มีปัญหานะคะ มาให้แม่น้อยหน่อยถือเหล้า มาหาเมีย เหล้าอันนี้มันเป็นเหล้าฮ้อน varm dricka มันเป็นเหล้าฮ้อนนะจ๊ะนี่ เขาสินิยมกินในช่วงคริสต์มาสที่แม่น้อยว่านะ อันนี้15% 15 แอลกอฮอล์ 15 i 15%นะคะสำหรับอัน แอลกอฮอล์ข้างใน อันนี้จากลูกชายเพิ่นนะคะ เป็นเหล้าฮ้อน เขาจะนิยมกินในช่วงคริสต์มาส Jag pratar om att de gillar dricka bara på Christmas eller kan jul eller ibland kan dricka över.
Ja, dricka över sen what people drink mest in the winter.
เนี่ย
Cold outside. They go out fishing
อ๋อ there also
and take with.
โอเค บ่จำเป็นต้องเฉพาะคริสต์มาสพ่อใหญ่ว่า ถ้าช่วงหิมะมาเนี่ยเขาสินิยมกินเพราะกินแล้วมันสิเฮ็ดให้ร่างกายมันอุ่น เพราะว่ามันต้องอุ่นให้ร้อนนะ อันนี้ต้องกินแบบร้อนนะคะ ต้องร้อนถึงจะกินนะคะ ถ้าไม่ร้อนเราจะไม่กิน ดังนั้นบ่จำเป็นต้องกินเฉพาะหน้าคริสต์มาสพ่อใหญ่ว่า ส่วนมากเขาออกไปตกปลาอยู่ในทะเลน้ำแข็ง เขาก็สิเอาตัวนี้ไปกินร้อนๆแล้วพอตอม om gå fiska också.
Ja. Everything people do outside in the winter is good, it's warm. You can drink.
Kan varm från hemma och fixa i flaska som spara kaffe eller hur?
Ja. Ja.
พ่อใหญ่ว่า บ่เฉพาะแต่ไปตกปลาข้างนอก ถ้าย่างออกไปข้างนอก ถ้าไปข้างนอกนี่ หรือว่ามีกิจกรรมเฮ็ดข้างนอกสิไปไสนี่ พูดถึงนะ อันนี้ก็สิอุ่นก่อน อุ่นเหล้านี่แล้วก็เอาใส่ในกระติกกาแฟไปนะคะ แล้วก็เปิดกินร่างกายมันสิอุ่นค่ะ ข้างนอกนี่ เฮาย่างข้างนอกมันสิอุ่น มันสิเฮ็ดให้ร่างกายเราอุ่น มันก็อุ่นแหล้วเนาะแอลกอฮอล์ มันมีแอลกอฮอล์ข้างในแล้วมันร้อนเนาะ มันกินไปก็ยังร้อน แต่แม่น้อยกินไปก็ยังร้อนเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อเริ่มต้นของ เขาเอิ้นมื้อก่อนวันคริสต์มาสนะคะ ก็บ่ได้ใส่เสื้อแดง เพราะว่ายังบ่ได้มีความจำเป็น วันที่ 24 จั่งสิใส่เสื้อแดง มื้ออื่น มื้อฮือก็จั่งสิใส่เสื้อแดง เพราะว่ามื้ออื่นก็สิกินแต่เฉพาะพี่ แม่น้อยกับพ่อใหญ่ Susanna tackar kom 25 på lördag söndag. ลูก วันครอบครัวนี่สิเป็นวันที่ 25 เป็นวันคริสต์มาสนะคะ ก็สิมีลูกชาย ลูกเขย ลูกสาว Vem kommer hit? Tacka Susanna, Tommy, inte Madde.
Inte Madde.
Men Felix komma med tjejen.
I don't know, I must talk Susanna tomorrow.
Ja. อ๋อ ถามว่ามีไผมา แหน่
I forget fråga.
มีไผมาแหน่ มื้อนี้ ปีนี้สิมีลูกชาย ลูกสาว ลูกเขย แต่ว่าหลานสาวน่ะบ่ได้มา เพราะหลานสาวอยู่ทางตอนใต้ แต่ว่าหลานชายอยู่หลังบ้านกับหลานสะใภ้น่ะสิมาบ่ เพิ่นว่าเพิ่นลืมถาม มื้ออื่นเพิ่นสิโทรถามเขา เพราะว่าที่ถามเนี่ยบ่แม่นหยัง เพราะว่าเฮา แม่น้อยสิได้จัดสถานที่ในการนั่งกินหรืออิหยังให้มันพร้อม อาหารเครื่องดื่มวันที่ 25 ต้องพร้อมจั่งซี้หั้นนะ เพิ่นเลยว่ามื้ออื่นสิโทรถาม แต่ว่าวันที่ 24 ก็กินกันสองคนในบ้านเหมือนเดิม Roland, om barn som öppnar paket julklapp, julklapp. Vilken dag de öppnar? Imorgon. ถ้าเป็นของขวัญนะคะ ถ้าเป็นของขวัญคนในครอบครัวกันเนี่ย เขาให้กัน เขาสิให้ แล้วก็สิเปิดของขวัญกันน่ะ เปิดมื้ออื่นนะคะ เปิดวันที่ 24 วันที่ 15 เป็นมื้อกินของ มื้อกินข้าวร่วมกันในครอบครัว แต่ถ้าคนอยู่ในเฮือนหลังเดียวกันนี่จั่งซี้ ที่บ่ได้มีพี่น้องเข้ามานำนี่ สิเปิดวันที่ 24 เด็กน้อยสิถ่ามื้ออื่น มื้ออื่นนี่เด็กน้อยสิมีความสุขที่สุด เพราะเด็กน้อยสิได้ดีใจ ได้เปิดของขวัญ Jag pratar om vad barn gillar mycket. Jättenöjd. Imorgon de väntar bara imorgon.
Ja.
เด็กน้อยนี่สิถ่าวันที่ 24 ที่สุด เพราะว่าสิได้ของขวัญ เด็กน้อยสิมักหลาย
Bara vänta tomten. He come tomorrow.
มื้ออื่นสิมี tomten มาบ้าน แบบพ่อแม่นี่ค่ะ อยากให้ลูก ผู้ใดที่มีเด็กน้อยอยู่บ้านเนาะ อยากให้ลูกตื่นเต้น Skål. มื้ออื่นนี่ วันที่ 24 พฤศจิกา วันที่ 24 ธันวาเนี่ย ผู้ใดอยากให้ลูกตื่นเต้น อยากให้ลูกมีความสุขในการ เฮามีของขวัญให้ลูกแล้วล่ะ แต่ว่าเฮาก็โทรนัดกับคนที่เขาแต่งตัวเป็นนั่นซานตาคลอสนะคะ มันสิมีซานตาคลอสรับจ้างอยู่จ้ะ เฮาสิโทรไปจองเขาว่าให้ว่ามาบ้านฉันเวลานั้นเวลานี้ เฮาสิไปจองเวลาเขา แล้วเฮาก็สิมีเงินให้เขา หรือว่ามีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้เขาตอบแทนกลับ มันสิมีคนที่เขาชอบสนุกสนานเรื่องนี้ ในแต่ละปีเนี่ย เฮาก็สิโทรไปบอกเขา เขาสิแต่งตัวเป็นซานตาคลอสมา พายกระสอบปุ๋ยมาแต่เฮาเนี่ยผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยลูกเฮาจักคนอยู่เรือนเฮาสิเอาของขวัญเฮานี่ไปให้ซานตาคลอสไว้ก่อนให้เขาใส่มาให้เฮา ให้เขาใส่ในกระสอบแล้วมาแจกให้ลูกเฮาบัดนี้พอซานตาคลอสอันแจกอิหยังเรียบร้อยเฮาก็สิมีของขวัญให้ซานตาคลอสขอบคุณที่เขามาบ้านเฮาอีกต่างหากนะ มันก็เป็นก็ถ้าว่าเฮาก็เป็นสินน้ำใจเป็นรางวัลให้เขานะคะเฮาก็สิซื้อของหรืออิหยังก็แล้วแต่เดี๋ยวพอตาอมสมเอ็นโกง
Ja, Santa, Santa Claus.
Tomten.
Ja, tomten i Sweden.
Nej, det är thai person vet inte vad tomten vem ja.
Santa Claus in USA.
เออ แทรกแล้วได้เราฮ้อนแก้วหนึ่งแทรกข่อยอีแล้วคืนแทรกเพิ่นว่าเว้าหยังซานตาคลอสเจ้าต้องว่า tomten เอ้าคนไทยคันข่อยว่า tomten เขาก็สิบ่เข้าใจเขาก็เว้าซานตาคลอสนะเนาะคนบ้านข่อย มานี่ มีอยู่ปีหนึ่งแม่น้อยไปบ้านลูกเขยเพิ่นเดี๋ยวพอโตอมมาฮอเอ็นกงนีโกตินสุสนาหุแฮม ฮุสสุสนา ซัว ฮอแฟมิลีฟนแยบแลคอม ออกฮอเอ็นทอมเต้นคอมมา Alla barnbarn jättenöjd skrik
Ja.
Inte bara barn มา det färdig också.
Nej. Ja.
อันมีอยู่ปีหนึ่ง ไปบ้านลูกสาว วันที่24นี่แหละเขาเลี้ยงวันที่24ก่อนไปกินบ้านเขาปีนั้น อันเขาก็มีลูกหลานมาจากทางฝั่งทางผัวเขาทางอันโตจังหวัดเนาะ เขาก็ไปนัดกับอันซานตาคลอสมา เขาก็เอาของขวัญทั้งหมดไปฝากซานตาคลอสไว้แล้วเขียนไว้แล้วว่าซื้อไผซื้อไผซานตาคลอสก็ใส่กระเป๋าอันพายกระสอบปุ๋ยมาอันใส่พายกระสอบมากดกริ่งหน้าบ้าน ซานตาคลอสเข้ามาเด็กน้อยก็ดีใจ ลูกสาวอันมีลูกชายกับลูกสาวสองคนใหญ่เป็นมีผัวแล้วเดะมีเมียแล้วเดะแต่ว่าก็มีหลานหลานจากอันทางผัวเพิ่น มาจากทางครอบครัวของสามีหั้นนะก็มีมาเด็กน้อยน้อยๆหลายๆคน โอ้ย ดีใจหลายแม่น้อยก็ค่อยม่วนไปนำเขาข้อยบ่ได้มีของขวัญนำเขาดอกแต่ข้อยก็ม่วนข้อยบ่เคยพ้อเนาะข้อยก็บ่เคยในมีในชีวิตไปบ้านลูกเขยไปบ้านลูกสาวเขาเขาจัดจั่งซี้ข้อยก็นั่งม่วนนำเขาเออก็มีความสุขซานตาคลอสก็สิเอิ้นซื้อจับจองของขวัญมาก็ผู้ใดซื้ออิหยังก็ให้ไว้แล้วกับซานตาคลอสม่วนม่วนเออมันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆหั้นนะ มันมีทุกปีจ้ะอันบ่ได้เขตบริเวณบ้านแล้วก็ อมพอทอโตอมหวะ jul ibland har det ping pong dalen vill ha godis.
Jul.
Barn som vill
Ja, come in jul.
Jul eller nyår eller nyår eller Nej, inte här men någonstans i Sverige om de kommer ping pong vill ha godis.
Ja, it's Halloween.
อ๋อ bara Halloween เออเขียน
Ja, påsk.
อ๋อ
Påsk, but come some påskkärring.
อ๋อ
Small have
เอ
kläder,
อ
måla.
อ๋ออ๋อ
Come Sometimes singing lite, sometimes bara have rita
เออ
and give people
เออ
glad påsk.
เออ
And people give see sometimes
ในเทศกา
godis, sometimes lite money.
ล ในเทศกาลกินไข่หน้าร้อนคือกันนะคะก็สิมีเหมือนเด็กน้อยแต่งตัวใส่ชุดมาแล้วก็ทาหน้าแต่งหน้ามาแล้วก็บางเด็กน้อยบางคนมันก็สิมีเฮ็ดเป็นโปสการ์ดน้อยๆมากดกริ่งกระดิ่งหน้าบ้านเราติ๊งน่อง มากด อันก่อนมื้อก่อนสิมื้อสิกินอันเทศกาลนี่ค่ะเขาเจ้าก็สิไปซื้อขนมมาไว้ท่าเด็กน้อยบ่จำเป็นว่าเป็นลูกไผหั้นนะเขามากดกริ่งติ๊งน่องหน้าบ้านเราเราก็ส่องเบิ่งในตาแมวเราก็เปิดให้เราก็เอาขนมให้เด็กน้อยก็สิมีมันเป็นช่วงอันหน้าร้อนนะคะเป็นเทศกาลกินไข่ Vilken månad då kommer ihåg inte.
Påsk?
เออ Augusti เลย
Nej, nej. Sometimes mars, sometimes april. Not same.
เออ
Go.
แต่ละปีมันสิบ่ตรงกันแต่ละปีบางปีมันก็สิเป็นเมษาบางปีมันก็สิเป็นอันพฤษภานะคะแล้วแต่ในปฏิทินมันกำหนดมานะ อันแต่ว่าแถวบ้านแม่น้อยหนูนี่ตั้งแต่แม่น้อยมาอยู่นี่บ่ทันมีเด็กน้อยมากดกริ่งเอาขนมเดะเพราะว่าบ่เคยมีแต่ว่าในเมืองบางมุมนี่มันสิมีเด็กน้อยมากดกริ่งเอาขนมแต่ละปีแต่ละปีเขาเจ้าก็สิไปซื้อมารอเด็กน้อยบ่จำเป็นต้องเป็นลูกหลานเราเดะค่ะ มากดกริ่งปั๊มเราก็เอาให้โลดมีขนมก็ขนมให้เด็กน้อยมันสิมากดขอลูกขอขนมแต่เด็กน้อยบางคนก็จะมีการ์ดให้มันเขียนมันวาดเอาเองอะเป็นรูปวาดรูปเป็นรูปเนี้ยใส่กระดาษแล้วก็เอามาให้ว่าอันอวยพรแบบเป็นเหมือนของขวัญมาให้ซุมผู้ใหญ่อยู่ในบ้านเขาก็สิเตรียมขนมให้บางคนบ่ได้เตรียมเขาเจ้าก็สิให้เป็นเงิน มันเป็นเหมือนเทศกาลเป็นเหมือนประเพณีเขาหั้นนะแต่ว่าบ้านแม่น้อยบ่มีตั้งแต่มาอยู่บ่มีเด็กน้อยมากดกริ่งขอขนมในเทศกาลไข่ มันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวในเทศกาลแต่ละเทศกาลก็สิบ่เหมือนกันเนาะก็นำมาบอกเล่าให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่าเออมันเป็นจั่งซี้จั่งซี้ในแต่ละเทศกาล เดี๋ยวทางครอบครัวพ่อใหญ่มาก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเดี๋ยวก็สิค่อยๆทยอยถ่ายให้ในสิ่งที่ถ่ายได้เดี๋ยวมื้อแลงก็จะกินเราจะเริ่มกินอาหารของเทศกาลคริสต์มาสแต่มื้อนี้ Jag pratar om vad ni börjar äta julbord från idag eller bara liten.
Börja äta?
Julbord.
Ja, in restaurang have eat. Maybe på
Idag hemma, inte prata om restaurang.
hemma, ja. Start tomorrow.
Någon person börjar idag.
Ja, kanske.
อืม
But tomorrow.
อืม บ้านแม่ยายน้อยนี่จะเริ่มกินอาหารคริสต์มาสมื้ออื่นนะคะ แต่ว่าบางบ้านนี่เขาสิเริ่มกินตั้งแต่มื้อนี้นะคะ บางบ้านเขาสิกินตั้งแต่มื้อนี้ไปจนฮอดวันที่26นะคะ มันเป็นช่วงเทศกาล23ถึง26บางบ้านจะเริ่มกินมื้อนี้ บางบ้านเริ่มกินมื้ออื่น บ้านแม่น้อยมื้ออื่นเริ่มกิน แต่ว่าอาหารคริสต์มาสมันก็สิยิงยาวไปฮอดอาหารปีใหม่ เดี๋ยวพอต้องอมว่า mat från jul Måste gå till nyår också เพราะว่ามันกินบ่หมดอาหารคริสต์มาสมันก็สิยิงยาวไปหาอาหารปีใหม่เพราะว่าปีใหม่สวีเดนนี่เขาก็บ่กินเขาเจ้าก็จะนิยมกินสะโพกหมูซึ่งมันเป็นอาหารอันเดียวกันกับในอันคริสต์มาสน่ะนะ บ้านที่นี่บางบ้านเกือบจะหลายบ้านที่ว่าสิเฮ็ดสะโพกหมูก้อนใหญ่ๆเทื่อเดียว Jag får så om va skinka. De ska göra, de göra på jul, men det skinka går till nyår också. ลางเทื่อเลยปีใหม่แล้วยังบ่หมดเพราะว่าแม่น้อยก็บ่ได้ปลื้มปานใดแม่น้อยก็กินได้พอเล็มๆเลียๆเพราะแม่น้อยเฮ็ดอาหารอีสานไว้แล้วหั้นนะ สำรองไว้รอบดึก
Most people want to have so. She have skinka, eat in the jul, stop lite and eat
อืม
nyår igen.
Men nyår ha hemma också.
Ja, ja, ja.
อยู่เรือนแม่น้อยนี่เหลือ ตลอดแหละยาวฮอดปีใหม่เลยปีใหม่ก็ยังเหลืออยู่นะคะ
I mean so. She stop lite and ät igen nyår.
อืม อืม
But ja, not same. Much people have ät slut before nyår också.
อืม
Nyår is eat what name? Hummer. Kong.
อ๋อ
Something so.
แต่มื้อแลงบ้านแม่น้อยจะกินพ่อใหญ่สิกินสเต็กเนื้อ อาจจะกินสเต็กนำเลาแต่มื้อแลงดึกๆก็สิไปจกข้าวกับแจ่วคือเก่าเพราะว่า เลาซื้อมาเผื่อแม่ใหญ่น้อยแล้วมื้อวานนี้เลาบ่ได้ถามแม่ใหญ่น้อยว่าแม่น้อยสิกินบ่กินแม่น้อยก็เลยตัดสินใจให้เลาเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ก็สิกินสเต็กกับเลาซะให้มันแล้ว หั้นนะ เดี๋ยวเราก็จบคลิปกิน Glögg ไปก่อนเดี๋ยวสิให้เลาไปเฮ็ดกับข้าวให้กินนะคะเดี๋ยวแม่น้อยก็สิไปกินสเต็กนำเลาเดี๋ยวเรากินสเต็กไทยเบิ่งนะจ้าหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจากใจของเราจ้า รักนะจุ๊บๆ